คลิปนี้ขออวยโคพาเมอร์หน่อยละกันนะครับ โอ้โหนะครับ ก็ก่อนที่จะชมโคพาเมอร์นะครับ ขอไปดูสำหรับบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์นะครับ หลังจบเกมนะครับ โคพาเมอร์นะครับ พอใจกับชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่านะครับ โคพาเมอร์นะครับบอกว่า ผมดีใจที่ช่วยทีมด้วยการยิงประตูและแอสซิสต์ การชนะในพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ สามศูนย์ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แอสตันวิลล่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ดังนั้นการได้สามแต้มจากพวกเขานั้นมันเป็นอะไรที่ดีมาก สำหรับประตูของผม ผมพยายามใช้กองหลังเป็นตัวบัง แล้วปั่นบอลโค้งไปรอบตัวเรา โค้งไปรอบตัวเขา เพราะผมอยู่ใกล้เขามาก ผมคิดว่าถ้าปั่นผ่านเขาไปได้ โอกาสยิงเข้ามันก็มีสูง เมื่อพูดถึงสถิตินะครับ การเป็นนักเตะเชลซีที่ยิงถึง สามสิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุด เป็นอันดับสอง รองจากจิมมี่ ฟอยฮัสเซลเบงเนี่ย พาเมอร์นะครับกล่าวว่า ผมไม่รู้เรื่องนี้เลย จนมันก็มีคนมาบอกนั่นแหละ จิมมี่เป็นกองหน้าที่เก่งมาก และเขาก็เป็นตำนานของเชลซีและพรีเมียร์ลีก พาเมอร์นะครับยังชื่นชมเฮดโค้ชอย่างเอนโซมาเรสกาโดยกล่าวถึงความมุ่งมั่นและความพยายามที่จะ ที่โค้ชนั้นใส่ลงไปในทีม พาเมอร์นะครับบอกว่า ผู้จัดการทีมรู้ว่าเขากำลังทำอะไร และพวกเราก็เชื่อมั่นในตัวเขา การมีเกมถ้วยช่วยให้ทีมนั้นสดชื่นขึ้น เพราะนักเตะไม่ต้องเดินทางไกล และเราสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมและความทุ่มเทที่เขาใส่ลงไปในทุกการฝึกซ้อม โอ้โห ถือว่าปากหวานจริงๆนะ อย่างนี้ใครมันจะกล้า drop นะครับ ด้วยฟอร์มในสนาม และด้วยมาเรสกาซึ่งก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครกล้า drop หรอกโคพาเมอร์ สุดจริงๆนะครับ และเขานะครับยังพูดนะครับถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับนิโคลัสแจ็กสัน เพื่อนร่วมทีมของเขานั่นแหละ เออ ก็พี่แจ็คนั่นแหละ ทำไปแล้ว แปด ประตูเลยนะ เออ ในฤดูกาลนี้นะครับ พาเมอร์นะครับบอกว่า ผมกับนิโก้เล่นด้วยกันได้ดี เราคุยกันทุกวัน และส่งข้อความหากันหลังเกม เราพยายามพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อช่วยกันในสนาม และหวังว่าสิ่งที่เราทำจะสะท้อนออกมาในเกม อย่างไรก็ตามนะครับ พาเมอร์ยังคงมองไปทีละก้าว โดยตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนะ ไม่เร่งรีบคาดหวังเกินไปกับเป้าหมายในฤดูกาลนี้ พาเมอร์นะครับบอกว่า มันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนั้น ถ้าเราชนะต่อเนื่อง เราก็จะเข้าใกล้ top four แต่ตามที่กุนซือพูด แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอล ทำงานร่วมกันมานานแล้ว ห้า ปี ในขณะที่พวกเรานั้นเพิ่งรวมตัวกันแค่ปีเดียว เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไป และพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกเกม โอ้โห ถือว่าพูดได้ดีนะครับ ก็ เหมือนกับผมเลย ผมก็คิดว่าเราไม่ต้องรีบนะครับ โอ้โห อาร์เซนอลทำทีมมานาน แมนซิตี้ก็ทำมานานแล้วกี่ปีกี่ปีกับเป๊ปบานึกออกปะเราเพิ่งมาเริ่มนะครับทำได้แบบนี้ผมถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆนะครับ แต่ก็ยังหวังลึกๆนะว่าจะต้องติด top four นะครับ แชมป์เนี่ยอาจจะหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่ได้หวังขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย น่าจะตีเราไปแล้ว หก คะแนนมั้งนำห่างเราไปแล้ว หก คะแนนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ และนี่คือจังหวะที่ โอ้โห โคพาเมอร์แม่งสุดจริงๆ เอาลูกที่จ่ายให้เอนโซยิงก่อน นะครับ บอลเนี่ยจริงๆเนี่ยบอลมันเริ่มที่ไกเซโดนะครับ ไกเซโดนั้นจ่ายให้โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ก็จ่ายให้กับเอนโซ และเอนโซก็จ่ายให้โคพาเมอร์อีก สุดท้ายครับ โอ้โห เอนโซจับบอลลูกนี้ ยิงไปครับ โอ้โห ลูกนี้ผมถือว่ามันก็มหัศจรรย์เลยนะ เออ ทั้งคนจ่าย ทั้งคนยิง แล้วก็ทั้งความมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีความเข้าใจกันอะภายในทีมนึกออกปะเอนโซก็เข้าขากับอ่าพาเมอร์ พาเมอร์ก็เข้าขากับเอนโซ คือมันรู้ใจกันนะครับ สุดท้ายทำให้ลูกนี้เนี่ย เป็นการประสานงานเล่นจังหวะประมาณ สี่ จังหวะ แต่เล่นบอลแค่ สอง คน นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้คือเราต้องชม เนี่ย คือผมตกใจกับการจ่ายแล้วนะ แต่ยังไม่ตกใจเท่าจังหวะนี้ จังหวะท้ายเกมครับ โอ้โห นี่คือผมชาบูไม่รู้จะชาบูยังไงแล้วนะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ ขอชมหน่อยอีกคลิปแล้วกันนะครับ บอลเนี่ยอยู่ทางกลับขวานะครับ มาดูเอเก้ล็อกมาแล้วนะ คือจังหวะนี้เนี่ยโคพาเมอร์นะครับ เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะ นี่โคพาเมอร์อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วมาดูเอเก้เนี่ย เหลือบเห็นเอนโซที่จะวิ่งตัดหลังไป แต่ ผมอาจมองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่แท็กติกด้วยนะครับ ที่จะให้เอนโซนั้นวิ่งหลอกนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ โคพาเมอร์นะครับ โอ้โห เห็นอยู่เจ้าตัวเนี่ยอยู่คนเดียวโล่งๆนะครับ เห็นช่องนะครับเนี่ย อันนี้คือเราต้องชมเลยจังหวะแรกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไร มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็มีเซนส์ของการที่จะเป็นนักยิงอ่ะนึกออกปะที่เป็นกองกลางตัวรุกที่อยากทำประตู เห็นช่องปุ๊บขยับเข้าไปหาช่องเฉยเลยนะครับ สุดท้ายมาดูเอเก้ฉลับเห็นพาเมอร์วิ่งมาในช่องนั้นจ่ายให้ทันทีครับ แล้วพาเมอร์รับบอล ยิงลูกนี้โอ้โหคืออย่างที่บอกไงว่า อ่ามันเป็นการตัดปั่นที่ดูดิกองหลังของของฝ่ายตรงข้ามอ่ะหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนน่ะอยู่ตรงนั้น บังโคพาเมอร์ไม่ให้ยิงอ่ะแต่เจ้าตัวนั้นตัดสินใจยิงด้วยการยิงที่โคตรฉลาดโคตรฉลาดเพราะอะไร โคตรฉลาดเพราะว่าเจ้าตัวนั้นยิงไปในแบบที่เป็นมุมเสยนะครับและก็ติดไซส์ปั่นโค้งโอ้โหไปมุมซ้ายของผู้รักษาประตู คือแม่งจะสุดตีนไปไหนนะครับด้วยหัวคิดด้วยเซนส์และด้วยฝีเท้าของเจ้าตัวนะครับลูกนี้มันเลยกลายเป็นลูกที่สมบูรณ์แบบนะครับตั้งแต่จังหวะการรับบอลตั้งแต่จังหวะการพลิกหรือแม้แต่จังหวะการคิดแล้วว่าจะต้องยิงมุมสูงนี่แหละไอ้ยี่ใครมันจะสุดเท่าโคพาเมอร์วะถามหน่อยนะครับและและนี่เลยผมบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นนักเตะที่เราไม่สามารถขาดได้ถ้าเราต้องการเกมที่มันสำคัญสำคัญจริงป่ะทุกคนนะครับเป็นระดับแบบหือ A บวกแล้วนะตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นจะเป็นเกรด S ทันทีนะครับโคพาเมอร์นะครับถ้าสมมติว่าเจ้าตัวนั้นพิสูจน์ตัวในบอลยุโรปอย่างยูฟ่าอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นผมจะนับว่าเป็น S นะครับแต่ถ้าสมมติพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่คว้าพาทีมคว้าแชมป์ ยูฟ่าสมมติเราเราได้ไปบอลถ้วยด้วยกันหน้าเนาะ ผมจะนับเป็น S บวกเลยนะครับสุดจริงๆนะครับคือแบบตีนมันจะเก่งไปไหนวะความสามารถของมึงนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยโคพาเมอร์ถึงแม้ว่าโอกาสของเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิงบ่อยนะครับแต่พอมันได้รับโอกาสแล้วเนี่ย โอ้ทำได้เฉยเลยนะครับอันนี้คือเราต้องชมนะสำหรับเจ้าตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับโดยสถิติของเจ้าตัวนะครับก็ ลงเล่นไปแปดสิบหกนาทีนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมาเรสกาก็เปลี่ยนเนาะเออเปลี่ยนเอาฟิลิกเข้ามานะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกำศึกหนักกลางสัปดาห์อีกนะครับสัมผัสบอลไปสี่สิบครั้งนะครับผ่านบอลสำเร็จยี่สิบเจ็ดจากสามสิบครั้งผ่านบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้สี่ครั้งเลยนะเยอะมากๆนะครับเห็นปะการจ่ายให้แจ็คสันนะหลายลูกแจ็คสันแค่ไม่คมนะครับเกมที่แล้วเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลย คอสบอลสำเร็จทั้งหมดหนึ่งครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จทั้งหมดสี่ครั้งเข้าปะทะสำเร็จทั้งหมดหนึ่งครั้งแย่งบอลกลับมาครอบครองได้สามครั้งดวลบนพื้นสำเร็จทั้งหมดสองครั้งเรียกฟาวล์หนึ่งครั้งสร้างสรรค์โอกาสสองครั้งยิงตรงกรอบสามครั้งและทำไปหนึ่งแอสซิสต์ที่จ่ายให้เอนโซและทำไปหนึ่งประตูที่ลูกเมื่อกี้นี่คือความสุดยอดของโคพาเมอร์ครับคือสถิติแบบนี้เนี่ยเราเห็นได้แบบบ่อยมากๆแล้วนะเออนะครับกับหลายๆเกมที่โคพาเมอร์นั้นทำเห็นจนแบบชินตาแล้วอะนะครับ เออเป็นแฟนเชลซีณปัจจุบันนี้มันมีความสุขจริงๆนะครับที่ไอ้หนาวเนี่ยมันยิง นะครับนี่คือโคพาเมอร์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ นะครับมากันที่ บทสัมภาษณ์นะครับของเอนโซมาเรสกานะครับที่สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับมาเรสกานะครับ พวกเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนี่คือเปรียบเปรยได้ง่ายว่า เหมือนกับชมลูกทีมนะครับมาเรสกานะครับชื่นชมลูกทีมของเขาอย่างมากนะครับก็ มาเรสกานะครับกล่าวถึงโคพาเมอร์ก่อนอันดับแรกนะครับซึ่งทำประตูได้นะครับแล้วก็รวมถึงแอสซิสต์ที่จ่ายให้เอนโซทำประตูก่อนหมดครึ่งแรกนะครับโดยชี้ว่าโคและชูอัลฟิลิกเนี่ยเพื่อนร่วมทีมที่ลงสนามแทนในช่วงท้ายเกมเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์พิเศษที่หาได้ยาก มาเรสกานะครับบอกว่าโคพาเมอร์และชูอัลเฟลิกคือเหตุผลที่คนยอมซื้อตั๋วเข้ามาชมเกม นักเตะแบบพวกเขาคือสิ่งที่ผู้คนอยากดูนะครับโอ้โหเป็นผมผมก็ซื้อแน่ถ้าผมมีตังค์อะผมไปแน่นะครับ และมาเรสกานะครับยังบอกว่าโคพาเมอร์สามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเช่นเดียวกับชูอัล นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนั้นไม่เก่งแต่สองคนนี้แตกต่างจากคนอื่นโอ้โห พูดได้แบบถูกใจผมจริงๆนะครับยิ่งโคพาเมอร์เนี่ยคือมันมองแบบสิ่งที่ทุกคนแม่งมองไม่เห็นจริงๆนะเว้ยเหมือนแม่งเป็นพรสวรรค์นะนะครับยิ่งอ่านไปยิ่งมีความสุขนะ นะครับแล้วมาเรสกานะครับยังบอกว่าเออยังชื่นชมนะครับนิโคลัสแจ็คสันนะครับที่นอกที่เจ้านอกจากที่เจ้าตัวนั้นจะทำประตูแรกให้กับทีมแล้วก็ยังสร้างความประทับใจด้วยการทำงานหนักเมื่อไม่มีบอลนะครับก็คือเอาง่ายวิ่ง press หนักวิ่งแย่งบอลนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าครึ่งแรกหรือแม้แต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยวิ่งไล่บีบแบบโอ้โหทั้งกองหลังของแอสตันทั้งมาร์ติเนสนะครับจนล้นน่ะนึกออกปะสุดจริงๆนะครับก็มาเรสกานะครับบอกว่า แจ็คสันทำประตูได้แต่งานของเขานั้นยอดเยี่ยมมากเขากดดันผู้รักษาประตูและกองหลังฝั่งขวาเขาวิ่งเหมือนเล่นแทนสองคนและนี่คือสิ่งที่เราต้องการ ส่วนเอนโซ เฟนเดสนะครับซึ่งสวมปลอกแขนกัปตันในทีมนี้มาเรสกานะครับยังชื่นชมการขึ้นเกมและการเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่อันตรายในกรอบเขตโทษ แม้ว่าบางครั้งน่ะจะไม่ได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมก็ตาม มาเรสกานะครับบอกว่า เอนโซทำได้ดีอีกครั้งในวันนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหลายครั้งและในจังหวะที่เขาทำประตูเขาอยู่ตรงนั้นพอดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะส่วนใหญ่แล้วประตูจะเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ มาเรสกานะครับยังกล่าวถึงบทสำคัญของแบ็กสองข้างอย่างมาร์กูกูเรยาและมอยเซสไกเซโด ที่ช่วยแย่งบอลกลับมาได้อย่างรวดเร็วในแดนหน้าและสร้างโอกาสสำคัญสำหรับ สองประตูแรกของทีม มาเรสกานะครับบอกว่ามาร์กูกูเรยาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องในจังหวะที่แย่งบอลคืนมาและจากนั้นเราก็ทำประตูได้นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องทำเรามีนักเตะในกรอบเขตโทษเสมอทั้งปีกสองฝั่งกองกลางตัวรุกและหมายเลขเก้านี่คือหนทางที่จะทำประตูได้โอ้โหนี่คือบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาทั้งหมดทั้งมวลนะครับซึ่งเมื่อวานไกเซโดก็เล่นโคตรดีตัดเกมโคตรเทพนะครับส่วนมาร์โกกูริยาไม่มีความ alert ขยันจัดๆนะครับ energy โคตรเต็มเปี่ยมเติมเกมรุกได้ นะครับแล้วประตูที่แจ็คสันยิงเข้าเนี่ยก็เป็นเจ้าตัวที่ไปตัดบอลได้และไม่ฟาวล์ด้วยนะครับแข็งจริงๆจริงๆมันเราเราอ่ะจะต้องได้ฟาวล์นะแต่ว่า กูกูริยากลับแข็งแล้วก็กลับฝืนวิ่งต่อสุดท้ายก็คือ assist ให้กับแจ็คสันเฉยเลย นี่คือความสุดยอดเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับของกูกูริยาแล้วก็ไกเซโด นี่คือทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับขอลาไปก่อนละกัน สุดจริง